ไคขาวดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ใหญ่งามๆแข็งๆเลยครับ ดูดอกใหญ่ขาใหญ่พี่น้อง
งามแห้งพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศครับ วันนี้พอก็ช่องตาเพ็งสายเลาะก็พี่น้อง ปลาเขาโคกเขาปลา เราปลาเห็ดรวมครับพี่น้อง มื้อนี้ คาดว่าคือสิไหวละเห็ดปวก บ่ได้ไปโซนเห็ดปวกครับ ปลาเห็ดรวม มาลุ้นมาชมเป็นกำลังใจ ตาเพ็งอายาดพี่น้อง ครับไปลุ้นไปชมว่าตาเพ็งสิมานบ่มื้อนี้ สิได้เห็นหยังแน่ๆ ก่อนที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมอะไรกดกระดิ่งครับ นะครับ ไปลุ้นไปรอกับตาเพ็ง ครับรอปลากับตาเพ็ง ไปลุ้นเป็นกำลังใจตาเพ็งสิมานบ่ครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตาเพ่งกับผ้ายายอาดเขาโคกเขาป่าเหมือนเดิมค่ะ ยายอาดพ่อล่ะเฮ็ดไข่พี่น้อง
เห็ดไข่ดอกสวยๆพี่น้อง ไข่เขียวครับ ดอกง่ายๆเลยครับ
ดอกงามๆเลยจ้ะ
สองดอกครับหมองนี้ ครับดอกหนึ่ง ดอกสวยๆเหมือนเดิม ไข่ขาวดอกงามๆ ทานดอกไงครับพี่น้อง เออ ดอกง่ายๆเลยครับ เห็นนาแลดอกนี้งามครับพี่น้อง งาม พี่น้องบานเพอเวอเลยเฮ็ดทานยังมันใหญ่แห้งครับอือ ดอกใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ แต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดทาน พี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆเลย ดอกนึงงามๆพี่น้อง ตัวกิ๊กพี่น้อง ไข่ขาวดอกนึงงามๆเลยพี่น้อง ดอกนี้ก็งามๆพี่น้อง จุ่มนึงงามๆพี่น้อง ไข่ขาวครับ จุ่มนี้ก็งามพี่น้อง ดอกนี้ก็งามๆเลยพี่น้องไข่ขาวครับ จุ่มงามๆครับพี่น้อง ไข่ขาว
งามจ้ะ
ดอกบาน ครับอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งงามๆ จุ่มงามๆครับ หนึ่งงามๆ จุ่มหนึ่งพี่น้อง ไข่เขียวดอกหนึ่งงามๆครับ ดอกงามๆครับพี่น้อง ตรงนี้อีกสามดอกครับ ผึ้งข้าวผึ้งขจร ทางนี้สองดอก ไข่ขาวดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้อง ไข่ขาวดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ใหญ่ๆงามๆแข็งๆเลยครับ ดูดอกใหญ่ขาใหญ่พี่น้อง
งามแห้งพี่น้อง
ดอกสวยๆพร้อมด้วย จูมหนึ่ง ดอกจิกดอกนึงครับพี่น้อง อันนี้ได้เห็ด ไข่เขียวดอกหนึงครับพี่น้อง มาตัวเห็ดกอแดงพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้อง อืม ไข่เขียว ดอกงามๆอีกแล้วพี่น้อง ไข่เขียว เพิ่งเขากี้พี่น้อง เป็นน้ำหมากดอกนึงพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ได้ออกมาหารถแล้วพี่น้อง รถเต็มตาดีแล้วครับ เมื่อยแล้วพี่น้อง นี่ถือว่ามันอยู่ครับ ปลาเห็ดรวมปลาเห็ดไข่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการรับชมครับ เป็นกำลังใจตาเพ็งอาจารย์มาตลอด ตาเพ็งอาจจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้า เฮ็ดไหวแล้วพี่น้องหมานอยู่จ้า หลายอยู่พี่น้อง
สำนี้ก็ถือว่ามันอยู่ครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ
สวัสดีครับ คนหลายก็เฮ็ดพี่น้อง